ตายสองเลยอะ
มันกระเด็นไปฝั่งโน้นครับ
เข้าไหนอะเข้าท้องเหรอ เข้าตัว เรียกว่าดี
ระวังหงขา เฮ้ยระวังหงขา
ตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นอะพี่
เจ็ตสกีเขาแข่งกันมาครับ
ครับ
แล้วก็เจ็ตสกีเนี่ยตกคลื่น
ครับ
คนขับเจ็ตสกีกระเด็นลงน้ำแล้วเจ็ตสกีมันพุ่งข้ามฝั่งไปเรือทางนู้นก็มา เลยมาเสยจนชนกัน
ไอ้ที่สามศพนี่มาจากเรือ
มาจากเรือกระบะ
มากับเรือกระบะอย่างเดียวเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
ส่วนผู้ขับเจ็ตสกีคือไม่เป็นอะไรเลยใช่ไหม
ไม่เป็นอะไรเลยครับ พอตัวกระเด็นออกจากเรือไปก่อนจากเจ็ตไปก่อน
แล้วอันนี้คนที่เสียชีวิตเป็นคนแถวนี้ไหมครับพี่
ใช่ครับคนที่นี่เลยครับ
ก็คือ ประมาณขี่สวนกันนะ
ใช่แต่คือว่าเขามาถูกทางเขา เพราะเรือมันต้องขับขวาเขามาริมนู้นเลย
อ่า
แต่เจ็ตเนี่ยคือแข่งกันมาย่านกลางคลองแล้ว
เขาแข่งกันมากี่คัน
ใช่มาสี่ลำ
ก็คือเรือกระบะนี่เขาชิดขอบแล้ว
ใช่ อยู่ริมนู้น
แต่เขา เจ็ตสกีเขาแข่งมาสี่ลำ
ใช่
แล้วก็
แข่งกันมาเลยสองลำหลังก็อยู่ข้างหลังแต่ไอ้ลำที่ชนเนี่ยคือลำที่สอง
ก็เหมือนเสียหลัก
ใช่ใช่ คือเจอคลื่นแล้วไม่เบาอ่ะ
ครับ
ตัวก็เอาไม่อยู่ตัวก็หล่นจากไอ้เจ็ตมา
คือเพิ่งกลับกันมาจากนู่นใช่ไหมเขามาสามคน
กลับมารับบัว เขามา3 คนเขาไปกลับลำข้างบนลงมาแต่เขามาเรื่อยๆ
ครับ แล้ว
เจ็ตสกีก็แข่งกันมา4-5 ลำ
อ๋อเขามายึดกีมาจากฝั่งไหน
มาฝั่งนี้
อ่า
คนเรือคนตายมาฝั่งนี้
ก็คือเหมือนสวนกันแล้วมันเกิดเหตุยังไงอะครับ
เจ็ตอ่ะเขาหลุดตกขึ้นแล้วคนเจ็ตอ่ะเขาโดดทิ้งเจ็ต
อ่า
หัวเรือเจ็ตพุ่งชนเรือคนตาย
ก็เหมือนชนประสานงานเลย อืมแล้วจมไปนานไหม
สองคนแรกเขาเจอเลย คนสุดท้ายอ่ะพี่ชายเป็นคนเจอ
อันนี้เป็นเรือของค่ายไหนอะครับ
เรือทำมันเล่นเองแถวบ้านนี่แหละ
ที่มันชนยังไงอะมันเกิดเหตุยังไงอะ
เรือหลุดครับ
เรือหลุดหมายถึงพี่ขับเจ็ตสกีมาใช่ไหม
ครับผม
ลำไหนอะครับ
ลำน้ำเงินครับ
ลำน้ำเงินแล้วอีกลำหนึ่งมายังไงอะ
ไม่รู้ครับพี่ภาพตัด
อ๋อ
หล่นเรือผมหล่นเรือครับ
เขาเหมือนมาเกยเรือพี่อะเหรอ
ผมหล่นเรือครับแล้วเรือวิ่งเข้าไปชน
หล่นเรือ หมายถึงว่าตัวพี่หล่นจากเรือเจ็ตสกีเรือมันก็เลยพุ่งไปขวางลำใช่ไหม มากลับมาจากวัดหลวงพ่อโตใช่ไหมครับ